เที่ยวภูทอกจ้านี่มาเด้อสิพาขึ้นไปเทิงเขาอีกแล้วมั้งนี่เขา เที่ยวดูหมอกว่าซั่น ติดหลาย
ครับก็ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยวันนี้โชคดีหน่อยนะครับไม่มีใครนั่งข้างหน้าเราสามคนก็เลยได้ไปนั่งข้างหน้าอยู่ได้เห็นทิวทัศน์ข้างหน้านะครับแต่บรรยากาศอีกแบบหนึ่งอีก feel หนึ่งก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะก็รถไต่ระดับขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีลงมีแต่คดเคี้ยวแล้วขึ้นอย่างเดียวเราก็เตรียมตัวเหยียบคันเร่งตามโชเฟอร์นะครับเส้นขาก็กระตุกตามธรรมดานะครับรถเลาะคดเคี้ยวทางก็แคบๆนะครับมีรถสวนขึ้นสวนลงอยู่ประจำช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดโมงนะครับผู้คนก็จะมากหลั่งไหลกันมาแล้วก็มีกลุ่มที่ลงมาจากเขาแล้วก็กลุ่มที่ขึ้นใหม่นะครับตอนนี้เราก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฟังเสียงจาก เครื่องยนต์ก็มีอาการที่ดังกระหึ่มเลยเพราะงั้นเถอะแต่ว่าโชเฟอร์ก็มั่นใจนะครับใส่เกียร์สองขึ้นแบบ speed เต็มร้อยนะครับมาเรื่อยๆ การไต่ระดับของรถนี่ก็ค่อนข้างมีสมรรถนะที่สูงด้วยนะครับต้องมีรถที่แข็งแรงและสมบูรณ์ด้วยถ้าไม่งั้นก็จะแย่เอานะครับระหว่างทางถ้าเป็นรถอีแกเราก็คงขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดของชมวิวเดี๋ยวเราไปชมวิวกัน
อ๋อเปิดให้เสียเล็ก เปิดเล็กเจ๊ใหญ่ เออ อ๋อ โอ้ก็จมหมอกฝั่งโน้นโน้นโน้น
เช้านี้เวลาเจ็ดโมงขึ้นมาชมวิวบนยอดเขาภูทอกจังหวัดเลยบรรยากาศตอนเช้ามีหมอกบางๆอากาศเย็นสบายเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและสงบมากครับ ทางขึ้นยอดภูทอกจะเป็นเส้นทางเดินเลาะหน้าผาระหว่างทางเราจะได้สัมผัสทั้งลมเย็นและธรรมชาติรอบด้านเป็นการเดินขึ้นเขาที่ชัน ตื่นเต้นและสวยงามตอนนี้เราถึงจุดชมวิวแรกแล้วครับจะเห็นแนวภูเขาซ้อนกันหลายชั้นมีหมอกลอยต่ำอยู่ตามภูเขาให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่เหนือทะเลหมอกเลยครับ มุมนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบทิศทางแสงอาทิตย์ตอนเช้ากำลังส่องผ่านหมอกทำให้บรรยากาศดูนุ่มนวลและอบอุ่นเป็นภาพที่ดูแล้วสบายตามากเลยครับ หมอกยามเช้าที่ภูทอกค่อยๆลอยผ่านแนวเขาอย่างช้าๆเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักใจและปล่อยตัวเองให้ธรรมชาติดูแลครับการได้มายืนบนยอดเขาภูทอกในตอนเช้าทำให้รู้สึกสงบและสดชื่นถ้าใครกำลังจะมองหาที่พักผ่อนจิตใจที่นี่เลยครับคืออีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติหมอกแสงตอนเช้าและแนวภูเขารวมกันเป็นภาพที่น่าจดจำมากครับเช้าวันใหม่บนยอดเขาภูทอกเต็มไปด้วยความสงบและแรงบันดาลใจถ้าชอบคลิปนี้ท่องเที่ยวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของบ้านๆแต่ได้เรื่องเราใช้เวลาอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงดื่มด่ำธรรมชาติตามหุบเขาและเทือกเขาที่มองเห็นมองเห็นฝั่งตรงข้ามและแสงตะวันที่กำลังขึ้นมาสู่ท้องฟ้ามองไปเรื่อยๆก็จะมีเมฆลอยปนกับหมอกเจือจางกันทำให้เราสดชื่นในตอนเช้าบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้จนสายออกมาถึงขนาดสองโมงเช้าก็ยังมีแนวทิวทัศน์ให้เรามองเห็นจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้สายแล้วผู้คนก็จะหายไปบ้างเป็นบางส่วนมีรถมารับ นักท่องเที่ยวกลับคืนลงไปอยู่ตีนเขาตอนนี้ก็มีรถส่งนักท่องเที่ยวลงไปเรื่อยๆสายขึ้นมานักท่องเที่ยวที่มาก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนื่องจากบรรยากาศด้านบนเริ่มหมอกหายแล้วก็จะมองเห็นพื้นราบด้านล่างของยอดเขามองลงไปก็จะมองเห็นกลุ่มชาวบ้านชาวม้งอยู่รอบเขามองเห็นสุดลูกหูลูกตาเรารอเก็บรายละเอียดตอนนี้เลิกหนาวแล้วก็ถอดเสื้อกันหนาวได้แล้วเพราะว่าสายขึ้นมาก็ความหนาวก็ไม่เกิดตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้ารู้สึกเย็นและก็หนาวต้องมีเสื้อกันหนาวมาด้วยนะตอนนี้เริ่มมองเห็น กลุ่มของชุมชนหรือหมู่บ้านด้านล่างเนื่องจากหมอกหายไปนะครับก็สายขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแสงแดดก็เริ่มส่องแสงให้เห็นตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะ อยู่ก็เลยพากันเดินทางกลับนะครับก็จะกลับไปสู่พื้นราบตีนเขาด้านล่าง โชคดีหน่อยมีรถมาแต่ละรอบตอนเช้าก็ได้ขึ้นด้านหน้าเพราะว่าไม่มีใครขึ้นตอนขาลงก็คนน้อยเราก็ได้ขึ้นอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มีความเสี่ยงภัยแล้วก็ไม่ได้วิวอยู่ด้านนอกก็จะได้แต่วิวด้านหน้าที่ลงกับพื้นราบไปอย่างนี้ครับตอนนี้เราก็นั่ง เหยียบเบรกไปพลางๆเพราะว่าตอนลงก็ชันที่สุดตอนขึ้นก็สูงสุดถ้าโชเฟอร์ไม่ชำนาญทางก็อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องรถก็ต้องสมบูรณ์แบบนะครับเป็นรถที่ใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารถเก่าก็อาจจะแย่หน่อยตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ตีนเขาอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้ลงจากเขาน่าจะอยู่ประมาณสักสองโมงเช้าได้นะครับสองโมงกว่าๆเราก็มุ่งประเด็นที่จะไปอีกจุดหนึ่งมีจุดแลนด์มาร์คที่เราต้องเดินทางไปต่อตามที่เรากำหนดไว้นะครับ วิดีโอถ่ายทำชุดนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับแล้วยังไงผมจะตัดออกเป็นช็อตถ้าท่านใดสนใจที่จะชมช็อตต่อไปว่าเราจะไปจุดแลนด์มาร์คที่ใดอีกก็สามารถรับชม อี พี ที่สามได้นะครับส่วน อี พี ที่สองก็จะได้แค่ลงจากตีนเขาแล้วก็ซื้อของฝากแล้วจากที่มองเห็นมีรถสวนขึ้นไปก็มีบางท่านที่มาสายนะครับก็น่าจะกำหนดสเปคแล้วว่าต้องมาให้ได้ก็คงจะไม่ให้พลาดต่อให้ไม่มีหมอกก็วิวทิวทัศน์ก็ยังสวยอยู่ดีเราสามารถถ่ายรูปได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับอยู่ด้านบนตอนนี้ก็ลงไปที่เรียบร้อยเสี่ยเล็กก็นำหน้าเจ๊ใหญ่ก็ตามมาตอนนี้เราก็ถึงที่หมายก็คือถึงตีนเขาเป็นที่ราบเมื่อเช้าคนยังวุ่นวายอยู่นะครับแถวนี้บริเวณนี้พอเราลงมาอีกรอบแถวนี้ พื้นที่ที่ค้าขายก็เก็บไปหมดแล้วก็คนจะโล่งเลยแต่สายอาจจะไม่มีนะครับอาจจะมีน้อยนะครับมีก็มีน้อยอันนี้เราก็ถึงที่หมายก็ได้มาถ่ายรูปแล้วก็ ชมวิวเล็กน้อยตามจุดต่างๆมาก็มาถ่ายรูปอยู่กับพี่อะไรอ่ะเขาเรียกจ่าเขียวใช่ไหม